สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเดรสรวมผ้าหนาปานกลางนะคะ
จ้ะ
เป็นงาน USA ล็อต CI ค่ะ 45 โล ราคา 5,000 บาท จำนวนตัวนะคะ เราประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ 100 ถึง 120 ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ 42 บาทจ้า
ประมาณการนะคะลูกค้าค่ะต้นทุน
ค่ะ
42 บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะโอ้โหมีทั้งแบบสั้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีทั้งแบบยาว
ค่ะ
มีทั้งลูกไม้
ค่ะ
มีทั้งผ้าซิล
จ้ะ
มีทั้งผ้าคอตตอนลูกค้าค่ะ
ใช่แล้ว
ค่ะมาหมดเลยนะคะ
อุ๊ยขอตัวนี้ได้ไหม
ป้า สีแด
ป้า
งแดง
ดอุ๊ยลูกค้า
ยังไงคะพี่นางอุ้ยหนูก็หรูหรูหราหรูหรา
ได้ อุ๊ยพี่ใส่ได้เลยนะ
ได้ไหมคะพี่นางค่ะ
สวยได้
สวยเล
ได้ไหมได้แหละอุ๊ยลูกค้า
ยอุ้ยเหมาะกับพี่นางมาก
เหมาะกับกล้วยมาก
เป็นแบบนี้
ความสูงก็คือเหมาะ
เลย
ได้เลย
มาก ได้เลยพี่นางค่ะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำลูกค้าจ๋าสีแดงสวยๆแบบนี้ลูกไม้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าในราคาต้นทุน 42 บาทยั่วๆจ้า
42 บาทเท่านั้
ใช
นลูกค้าค่ะเป็นงาน
่ค่ะ
US เนาะหมวดนี้เนาะอุ้ยอันนี้ต้องอ่านออกเสียงอะไรคะตากล้อง
ค่ะ
ตากล้อง
สวย
ตากล้องอันนี้ออกเสียงว่าอะไรคะ นี่เลยนะเป็นแบรนด์
เปลี่ยนตากล้องไหม
อีกแบรนด์หนึ่งลูกค้าค่ะตากล้องบอกอะไรก็ไม่รู้ค่ะมาเลยตากล้อง
เปลี่ยนตากล้องไหม เปลี่ยนตากล้องไหม
ไม่รู้ไม่รู้นะคะตากล้องบอกนะคะ
เปลี่ยนตากล้องเถอะ
เปลี่ยนไปไหนคะพี่นางค่ะ
ไม่เอา ไม่เอาตากล้องคนนี้ไม่ชอบตากล้องคนนี้
พี่นางรีวิวไหมเดี๋ยวหนูไปเป็นตากล้องให้
ได้พี่ยอมพี่ไม่ชอบตากล้องคนนี้
เนาะไม่ชอบใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวลูกค้าสงสัยนะใครเป็นตากล้อง
มีตัวย่อไหมคะ
น้ำเอง
ตัวย่อ
โอ้ยมันนอนหนูมาได้ไหม
อ๋อ
ตัวย่อ
ย่อ เราก็ย่อที่การไปเลยย่อที่การไปเลยค่ะพี่นางค่ะ
โอ้
ตัวย่อแบบเอาหมูไปเลย
นะคะ
ลูกค้าจ๋าหยอกหยอกขำๆไม่เครียดเด้ออากาศยิ่งร้อนลูกค้าไม่เครียดไม่ซีเรียสนะคะ
จ้ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเล่นบ้างหยอกบ้างต้องขออภัยด้วย เพื่อไม่เป็นการให้ลูกค้าแบบว่าเครียดเกินไปนะคะ
พี่นางบอกจะเครียดเพราะว่าเล่น <laughs> ลูกค้าบอกไม่ใช่พี่นางบอกโอ๊ยพี่นางบอกอีกแล้ว
ลูกค้าบอกว่าเริ่มเครียดเพราะเธอเล่น
หนูเป็นอะไรเนี่ยหนูเป็นอะไรแล้วหนูพูดผิดพูดถูกอยู่เนี้ย
เนี่ยเห็นไหมเราหลังเครียดเลย
เล่นเยอะเกิน
ลูกค้าจ๋า CK ค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุน 42 บาทได้ CK นะคะลูกค้าจ๋า
CK เลยเหรอคะพี่นางค่ะ
ใช่แล้วลูกค้าจ๋ามือสองคัดเกรด A นะคะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ประมาณการ 5-15% ค่ะ
ค่ะ
ขาดเปื้อนดำมีเจอค่ะ ลูกค้าจ๋ากระดุมแตกหักซิปเสียหายมีเจอนะคะ
ถูกต้องค่ะแต่สวยนะ
สวยจริง
ออกงานเลยก็มีลูกค้าค่ะใส่เล่นใส่เที่ยวเลยก็มาลูกค้าค่ะทรงน่ารักน่ารักก็มี
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
แอบเซ็กซี่นิดนึงก็มีนะคะเป็นทางการก็มานะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจะต่อกันด้วยโอนาวีค่ะ ลูกค้าจ๋า
แบรนด์หลากหลายมากนะคะ
ปา ใช่แล้ว ลูกค้าเป็นงานเดร สนะคะ ลูกค้าจะเป็นเดรสรวมผ้านะคะออกแนวแบบหนาปานกลางนิดนึงนะคะลูกค้า
จ้ะ ถูกต้องผ้าหนาขึ้นมานิดหนึ่งลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะลูกค้ารวมอยู่ในนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าความสั้นความยาวนะคะลูกค้าจ๋าแฟชั่นคละแบบอยู่ในนี้
จ้ะ ถูกต้องค่ะ
แขนสั้น แขนกุดแขนยาวนะคะ
อันนี้
อ่ะเขาเรียกอะไรนะปาดไหล่นะคะ ลูกค้าจ๋า
ได้มีหมด
มีหมดอยู่ในนี้
มีหมดนะคะเป็นแขนแบบว่าไซส์เดี่ยวก็มีแขนสั้นมีแขนยาวก็มาลูกค้าค่ะแขนกุดก็มานะคะลูกค้าค่ะมาให้หมดเลยนะคะ
สวย มีค่ะ มีค่ะ มาค่ะ มาค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสีพื้นก็มา ลูกค้าลายดอกก็มีลูกค้า
จ้ะ
ลูกไม้ก็เจอค่ะอยู่ในนี้
ค่ะมาหมดเลยนะคะ
ใช่แล้วลูกค้า 42 บาทเท่านั้น 42 บาทเท่านั้น
จ้ะ
ลูกค้าจ๋าถ้าลูกค้าที่ขายงานแฟชั่นผู้หญิงอยู่แล้วนะคะแนะนำได้เลยลูกค้า
ใช่ ค่ะ
สวยจริง
42 บาทลูกค้าค่ะต้นทุนต่อตัวนะคะมีแบรนด์ค่ะมานะคะไม่ว่าจะเป็นซาร่า
จ้า ค่ะ จ้า
เป็น CK
จ้า
เป็น H&M
จ้า
นะคะ Michael Kors นะคะลูกค้าค่ะมีค่ะมาให้หมดเลยนะคะ
จ้า ใช่อุ้ยตัวนี้แบบว่าสวยอ่ะตัวนี้ออกแนววินนิดนึง
วินอะไรจ๊ะ
วินเวียนศีรษะ
มอไซค์
แต่ตอนนี้เริ่มจะวินแล้วจริงๆนะ แดดห่อนแห้ง
วินเทจพี่นางค่ะวินเทจป้าสวยจังเลย
อ่ะตัวนี้วินเท จลูกค้าสวยจริง
สวยจังเลยนะคะลูกค้าค่ะ
อยากได้นะ
H&M อีกแล้
ป้า
วโอ้
แบรนด์
H&M H&M ลูกค้าค่ะสวยๆเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะลูกค้ากระสอบนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะสามารถ
จ้ะ
CF ได้อุ้ยขอได้ป้ายห้อยมือหนึ่งลูกค้า
ป้าดมือหนึ่งมาเลยเหรอคะพี่นางค่ะ
ขอได้ป้ายห้อยมือหนึ่งแบบนี้มาเลยลูกค้าป๊าดดูค่ะ แล้วเป็นสี เขาเรียกอะไรนะคะ
จ้ะ
สีเขียวหรือสีฟ้า
สียังไงสีฟ้าเลย
เนี่ยสีฟ้าทะเลหรือสีอะไรคะลูกค้า
สีออกฟ้าฟ้าเขียวเขียว
ใช่
น้ำเงินน้ำเงินนะคะ
ใช่ลูกค้าได้หลากหลายเลยนะ
โอ้ของหนูหรูเลยพี่นางค่ะ
สวย ค่ะ
หรูหรามาเลยต้นทุน 42 บาทพี่นางขายเท่าไหร่ดีตัวนี้
วิสวย ค่ะ สัก25ได้ไหม
ได้ไหม250 250พอดีพองามเลย้สำหรับตัวนี้นะคะได้เลยลูกค้าจ๋า
250ได ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำค่ะลูกค้าสวัสดีช่วงบ่ายกันด้วยนะคะลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
จ้ะ
กดคอมเมนต์กดติดตามเพจของบัคด้วย สินค้าของบัคเรานะคะมีหลายรายการลูกค้าจ๋าอยากดูรีวิวหมวดไหนสนใจสินค้าหมวดไหนนะคะ
จ้ะ
ลูกค้าพูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ
ถูกต้องค่ะอุ๊ยไซส์หนูก็มาพี่นาง
มา
ป๊าดค้าไซส์มาเลยอะ
จ้า
S M L XL นะคะลูกค้าค่ะค้ามาให้หมดเลยเรียกได้ว่าคุ้มเลยลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสนใจ CF ได้เลย
ถูกต้องค่ะ
ลูกค้าจ๋าอยากเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานก่อนก็ได้นะคะบัคของเราเปิดทุกวันค่ะ9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะ
จ้ะ
ขออนุญาตค่ะเที่ยง1ชั่วโมงจ้า
ใช่แล้วค่ะอุ้ยสวยๆทั้งนั้นค่ะลูกค้า
สวยจริงอุ้ยดำ
ป๊า ด
เรียบหรูแต่ดูไฮ
ยังไงคะ อันนี้เรียกเสื้อหรือว่าเรียก อุ้ยดำ
อุ้ยดำ
อุ้ยดำมาเลยอุ้ยดำ
โอเคโอเคขอโทษแบบว่า
พี่นางค่ะ สีดำอุ้ยสีดำอะไรอย่างงี้นะอุ้ยดำค่ะ
พูดไม่จบอ๋อใช่ ตอนแรกลูกค้าก็ไม่คิดแล้วนะคะ
ก็เลยสะดุดเลยช็อตเลยนะคะลูกค้าค่ะ H&M สะดุ้งเลยนะคะเหมือนไฟช็อต8 ล้านโวลต์นะ
สะดุ้งเลยใช่ไหมคะ เหมือน อ่ะลูกค้าจ๋าเป็นสีดำเด้อเดี๋ยวเรียกใหม่เรียกใหม่
จ้ะ
บานาน่าจ๋านะคะ
ค่ะโอ้สีดำแล้วยังจะบานาน่าอีก ยังอีกยังอีกนะคะ
ยังอีก เป็นแบรนด์ลูกค้าเป็นแบรนด์บานาน่านะคะลูกค้าจ๋าป้าสะดุ้งเลยเมื่อกี้
ค่ะ จ้ะ สะดุ้งเลยค่ะพี่นางค่ะ
อ่ะ ลูกค้ากระสอบนี้ 5,000 บาทค่ะลูกค้าสนใจ CF ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
จ้ะ
CF ได้เลยนะคะ
คละสีคละทรงค่ะไซส์มาเลยลูกค้าค่ะสุดคุ้มเลย 5,000 บาท 5,000 บาทเท่านั้นซื้อเยอะลดเยอะลูกค้าค่ะซื้อตัวนี้ 4 กระสอบค่ะลูกค้าค่ะได้ส่วนลดทันที
ใช่ค่ะ ค่ะ
1,000 บาทพอเป็นสมาชิกบัคทันทีด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสมาชิกบัคนะลูกค้าสิทธิของสมาชิกบัคเรานะคะ
จ้ะ โอ้โห
ในแต่ละเดือนเราจะมีโปรโมชั่นจัดให้ค่ะลูกค้าจ๋าเดือนนี้เป็นสินค้าราคาพิเศษสุดคุ้มค่ะ10รายการลูกค้าจ๋าลดราคาพิเศษนะลูกค้าสนใจหมวดไหนนะคะซื้อเก็บซื้อตุนกันได้เลยนะคะ
ค่ะ ถูกต้องพี่นางค่ะ ถูกต้องค่ะหลากหลายรายการมากนะคะที่สำคัญคือสมาชิกไม่มีวันหมดอายุนะคะลูกค้าค่ะเป็นแล้วเป็นเลยนะคะ
ป๊าบ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าป๊าบตัวนี้แบบว่าดูไฮโซมากนะ
สวยๆอ๋อดูไฮมาก
ออกแนวคุณนูนิดนึง
นะดูหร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 ารามากนะคะ
ใช่ อุ้ยพี่ได้แล้ว
ป้าสีเหมาะกับพี่นาง
นี่พี่ได้แล้ว
เหมาะกับพี่นางจริงสวยมาก
ลายด้วยอุ้ยสวยนะ
จ้ะ
ลูกค้าบางท่านอาจจะไม่ชอบสีแบบนี้เนาะก็เราก็จะมีเป็นสีพื้นก็ได้
จ้ะ ถูกต้อง
บางท่านอาจจะชอบแบบสีเจ็บๆเหมือนนางชอบอ่ะลูกค้าอุ้ยประชันลายดอกสองตัวนี้ได้ไหม
อ่ะ ได้เลยป้า
ป๊า บ ใครชอบลายๆเด้อ
เซตนี้คือเลิศมากพี่นางค่ะสวยมาก
สวยจริง เนี่ยลูกค้าวินวินหน่อย
ได้เลย
สวยนะได้เลยนะลูกค้าหลากหลายแบบนะลูกค้าแต่ละกระสอบเราไม่ได้ระบุนะคะว่าจะได้ความสั้นกี่ตัวความยาวกี่ตัวเนาะแขนสั้นแขนยาวกี่ตัวอันนี้เราไม่ได้การันตีนะจ๊ะ
ค่ะ จ้ะ ถูกต้องค่ะ ป้าตัวยาวยาวเลยก็มีลูกค้าค่ะโอ้โห
แต่สวยจริง ค่ะอุ้ยสีม่วง
สวยมากเลยอะ
สวยมาก
ดูฮารุฮารามา
ใช่ออกงานได้เลยนะเนี่ย
ได้เลยนะคะพี่นางค่ะสวยๆทั้งนั้นอุ้ย
ใช
CK อีกแล้ว
่ค่ะ ป้าแบรนด์
CK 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 นะคะลูกค้าจ๋า
จ้ะ อันนี้เขาใส่กันยังไงเนี่ย
อุ้ย
เขาโชว์แบบนี้เหรอ
เซ็กซี่ เซ็กซี่เบาๆค่ะพี่นางค่ะ
เบาๆเซ็กซี่เบาๆนะคะลูกค้า
ใช่
ฝากติดตามด้วยนะคะลูกค้าจ๋าสินค้าของบางเราหลายรายการนะอยากดูรีวิวหมวดไหนนะคะ
จ้ะ
ลูกค้าจะสามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้
ถูกต้องค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะ ลูกค้าจะรีวิวประมาณการคร่าวๆนะคะ ยังไงฝากลูกค้าติดตามด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานเดรสรวมผ้าหนาปานกลางนะคะ เป็นงาน USA ล็อต CI ค่ะ 45 โล ราคา 5,000 บาทนะคะจำนวนตัวประมาณการอยู่ที่ 100 ถึง 120 ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 42 บาทค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG โทรเข้ามาสอบถาม หรือจะเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะ มักจะเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ฝากติดตามอีก 2 ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ